ปัดจะตีได้ปัดเลิกยังไงล่ะปัดไม่ได้ด่าปัดเลิกและปัดเลิกจะปีปัดได้ยังไงอย่าปัดก็ร้องไห้อ่ะ
หรอแล้วปาเลิศเคยตีปัดเหรอคะ
ก็จะตีปัดเลิกหน่อยอ่ะ
ม่วนนี่ อ๋อหรอทำไมแล้วแม่ปัดไม่ตีเองอะคะ
ปัดไม่ตีเองปัดกลัว
หรอ
ใช่
แล้วปาเลิศเคยตีหนูเหรอลูก
ใช่
จริงเหรอ
จริง
อืมโกหกเปล่า
ก็หกดี
อ้าว <laughs> แล้วปัดอายุกี่ขวบแล้วเนี่ย
2 ขวบกว่า
แล้วไปโรงเรียนยังคะ
วาง
ยังแล้วเมื่อไหร่จะไปโรงเรียน
เนี่ย ปัดยังโตอยู่
ยังเล็กอยู่
ยังเล็กอยู่
อ๋ออย่างงั้นแล้วปัดจะไปร้องเพลงไหมคะ
ยังค่ะ
ยังเหรอคะ อ๋ออย่างงั้นอ่ะแล้วยังไงถ้าแล้วงั้นต้องบอกปาเลิศใช่ไหม ว่าปัดไม่ดื้อ ใช่ไหมคะ ไหนอะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นอันเนี่ยงั้นบอกผ่านกล้องไปบอกดิบอกปัดไม่ดื้อ
ทอปัดไม่ดื้อ
อืม ต้องบอกเยอะๆสิบอกมาเดี๋ยวกระจาจะได้บอกให้
ปัดรักปัดเลิกค่ะ
เออ อืมให้ปาเลิศเป็นยังไงบ้างให้ปา
ปัดเลิกเสียใจค่ะ
เสียใจเพราะเรื่องอะไรคะ
เสียใจเพื่อเลิกเสียใจค่ะ
<laughs> เสียใจเพราะเรื่องเสียใจ
นี่ไงปัดเลิกค่ะ
โอ้ค่ะ อืม
นี่ดูกระจูบปัดเลิกนะคะ
อืม
ดูหน้าปากนะคะ เด็กๆกดมะพร้าวเดียงเด็กๆ